สวัสดีค่ะ มาพบกับตอนที่สองของ part ที่เรียกได้ว่ามาในโค้งสุดท้าย แต่เราจะไม่เต้น เอ๊ะอ้าวเต้น
อ่ะ
ให้อยากดูเต้นให้วนไปดูคลิปเดิม เขาเราอยากจะปั่นยอดวิวขึ้นจาก ยี่สิบ เป็น ยี่สิบเอ็ด
รู้ได้ไงอ่ะ
รู้ อ่ะ ต่อ วันนี้จะไปดูกันต่อว่าอะไรที่จะมาช่วยลดหย่อนภาษีให้กับทุกคนได้ คราวที่แล้วเป็นเรื่องประประประกัน
คราวนี้ก็เลยไม่ประประประ
เป็นเรื่องของการลง
ชุน
ลง
ชุน
การลงทุนมีกี่แบบไหนเล่าสิ
ห้าแบบเหมือนเดิม
อ่ะ ได้แก่
อย่างแรกก็คือ กอชกองทุนเพื่อการออมแห่งชาติ
กองทุนการออมแห่งชาติ
อ่ะ
อ่ะ ยังไงเขาให้เราสะสมเงินยังไงบ้าง
ก็จ่ายเงินเข้าไปแต่มันก็จะมี limit ว่าไม่เกินหนึ่งหมื่นสามพันสองร้อยบาทต่อปี
ก็คือเดือนละกี่บาท
โอ้
หนึ่งร้อย หนึ่งพัน
หนึ่งพันกว่าบาท
หนึ่งพันเออประมาณนี้
นิดนิด จำเลขไม่ได้เหมือนกัน
หนึ่งพันหนึ่งร้อยบาทหรอ
เพราะว่าเขาไม่ได้
เขาไม่ได้ฟิกตรงนั้น
จำกัด เออว่าต้องกี่เปอร์เซ็นต์อะไรอย่างเงี้ย
แต่แค่ให้สูงสุดได้แค่ หนึ่งหมื่นสามพันสองร้อย บาทต่อปี
ใช่ที่สามารถเอาไปลดหย่อนภาษีได้
โอเค กองทุนการออมแห่งชาติก็สมองสมัครตามเว็บไซต์เขาเหรอ หรือว่ายังไง น่าจะใช่
ได้
อ่า ก็ดูในเว็บไซต์นะจ๊ะ
ใช่
ไป Google ดู อ่ะ อันที่สอง
ก็คือ กองทุนสำรองเลี้ยงชีพ
อ่า
กองทุนบำเหน็จบำนาญข้าราชการกองทุนสงเคราะห์ครูเอกชนอันเนี้ยมันถือเป็น ประเภทเดียวกันแต่แค่อยู่ที่ว่าเราจะเป็นพนักงานบริษัทเอกชน
อืม ใช่ ต่างกันตรงนั้น
พนักงานของข้าราชการ
อ่าข้าราชการหรือ
หรือจะเป็นครูเอกชน
อ่าเพราะฉะนั้นก็ไปดูว่าเราสามารถสมัครอันไหนได้
อืม อืมก็คือได้
อ่า
สิบห้าเปอร์เซ็นต์ของเงินได้แต่ไม่เกินห้าแสนบาท
ต่อปี
ต่อปี
อ่า เมื่อกี้ กอชแล้ว
ก็มี เอส เอส เอฟ
อืม
Super Saving Fund
เอส เอส เอฟ เนี่ยเพิ่งมาปีนี้ เพราะว่า
แทน แอลที เอฟ
แทน แอล ที เอฟ ที่เลิกรากันไป
อืมแต่คราวนี้เกณฑ์มันก็จะซื้อได้มากขึ้นเป็น
อืม
สามสิบเปอร์เซ็นต์แต่ไม่เกินสองแสน
สามสิบเปอร์เซ็นต์ ของเงินได้ทั้งปี
แต่ไม่เกินสอง
แต่ไม่เกินสองแสน
แสน
บาท
ใช่
ก็มากกว่าเดิมที่เมื่อก่อนเป็น แอล ที เอฟ เนาะ
แต่ก่อนมันเป็น สิบห้าเปอร์เซ็นต์แต่ไม่เกินห้าแสน
อ่า อ่า อ่าอ่า
ก็ มันต้องต้องดูว่าคนนั้นมีเงินได้เท่าไหร่จะดูว่าแต่บางคนถ้าเงินได้มันสูงไปแล้วก็จะได้ใช้สิทธิ์น้อยลงแต่ถ้าคนไหนเงินได้น้อยอยู่มันจะได้ใช้สิทธิ์มากขึ้นเพราะว่าเปอร์เซ็นต์มันมากขึ้น
เออ ค่ะ อืม อ่ะ อ่ะ ถูก เอส เอส เอฟ นอกจากนั้นก่อนหน้านี้พี่เห็นว่าช่วงที่โปรโมทใหม่ๆ
อืม
จะมีอีกแบบก็คือ เอส เอส เอฟ เอ็กซ์
อืม
มาพูดกันตอนนี้ก็คือซื้อไม่ทันแล้ว แต่สำหรับใครที่ซื้อไว้แล้ว
ใช่
อันนั้นมันเป็นยังไงคะ
ไม่รวมกับอะไรเลย เป็นวงเงินแยกๆได้มา
คือ พิเศษขึ้นมาในช่วงแรกที่อยากจะประชาสัมพันธ์ให้คนรู้จัก
ใช่ ใช่สองแสน
เพราะฉะนั้นปีนี้ถ้าใครซื้อ เอส เอส เอฟ เอ็กซ์ ทัน ก็สามารถจะลดหย่อนได้อีกตั้ง สองแสน บาท
ใช่
แต่ไม่ทันไม่เป็นไร เอส เอส เอฟ ธรรมดายังซื้อได้อยู่
อืม
อ่า อีกอันหนึ่ง
อันก่อนสุดท้าย
อ่า
สี่ ก็คือ อาร์ เอ็ม เอฟ Retirement Mutual Fund
อาร์ เอ็ม เอฟ อ่า ก็คือเป็นกองทุนเพื่อการเลี้ยงชีพ
อ่ะ ซื้อได้ สามสิบเปอร์เซ็นต์ แต่ไม่เกิน ห้าแสน
อ่า ก็ สามสิบเปอร์เซ็นต์ เหมือนเดิม แต่ไม่เกิน ห้าแสน อย่าลืมว่าทั้งสองเงื่อนไขก็คือใช้คำว่าและ
ใช่
เออ อย่าลืมดูว่า เออ สามสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วเท่าไหร่ เกิน ห้าแสน หรือเปล่า ถ้าเกิน ห้าแสน ก็ได้แค่ ห้าแสน อยู่ดี
ใช่ และอันสุดท้ายก็คือเบี้ยประกันชีวิตแบบบำนาญ
อ่าอย่าลืมดู เมื่อวานเราพูดประกันไปแล้วก็จริงในคลิปที่แล้ว แต่อันเนี้ยก็ขอพูดในส่วนของ ในส่วนของ
ประกันบำนาญอีกที เพราะว่ามันมีการนับวงเงินรวมกัน
อืม อ่าอย่างที่เมื่อ
เนื่อง
เมื่อเมื่อคลิปที่แล้วเราพูดวันนี้ก็เลยจะมาพูดเพิ่มขึ้นอ่า
ใช่ว่าเดี๋ยวมันจะมีรวมอีกทีหนึ่ง ก็คือเบี้ยประกันบำนาญสิบห้าเปอร์เซ็นต์
ครับ
ของเงินได้และไม่เกิน สองแสน บาท
อืม อันนี้คือรวมทั้งเบี้ยประกันบำนาญแล้วอะไรอีก ที่มันจะมีวงใหญ่อ่า
ในวงห้า วงวงใหญ่เนี่ย
มันจะมีวงใหญ่
ห้าแสน
อ่า
วงใหญ่ ห้าแสน มีตั้งแต่กอช
ค่ะ
หนึ่งหมื่นสามพันสองร้อย
อืม เอส เอส เอฟ
เอส เอส เอฟ สามสิบเปอร์เซ็นต์
สาม
ไม่เกิน สองแสน
อืม อาร์เอ็ม
โพวิ
เอฟ
อ่ะ อาร์ เอ็ม เอฟสามสิบเปอร์เซ็นต์
อ่า
ไม่เกิน ห้าแสน
อ่า และแก๊ง
แก๊ง Provident Fund กบ
แก๊ง Provident กบขและกองทุนครู
กบข อ่ะ
อ่า
สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ไม่เกิน ห้าแสน
อืม แต่รวมหมดเนี่ย
ทั้งหมดเนี้ย
อืม
สี่ เอ้ย หนูลืมอะไรไปไหม เบี้ยประกันเนี่ยเบี้ยประกันบำนาญสิบห้าเปอร์เซ็นต์
เบี้ยประกันด้วยเมื่อกี้อ่า
ไม่เกิน สองแสน
ทั้งหมดเลยเนี่ยนะ
ทั้งหมดเนี้ย
วันเนี้ย
ไม่เกิน ห้าแสน
โอเค
งงไหม
ไม่งง เข้าใจ เพราะฉะนั้นจริงๆแล้วถ้าจำให้ง่ายก็คือ ดูเปอร์เซ็นต์ก่อน
จำตัวมัน
เออตัวมันก่อน
ใช่ จำตัวมัน
ตัวมัน
และก็ไม่เกินตัวมันเอง
อืม
แล้ววงทั้งหมดเนี่ย
ก็ต้องแค่ห้าแสน
ไม่เกินห้าแสน
โอ เอ็ม จี หลายคนอาจจะคิดว่า โอ้โห ห้าแสน ไม่กลัวอยู่แล้ว ยังไงซื้อไม่ถึงอยู่แล้ว
เออ ไม่
ก็คือใคร เรา แต่จริงๆอ่ะ
ใช่
ก็จะมีคนที่เขาว่ารายได้เยอะๆ อันนี้เราก็ต้องบอกกันไว้
ใช่ เพราะพอมันติด
เงื่อนไขบางอันเออเออ
ติดแบบเพดานแล้วอ่ะ
เออ เออ
มันจะงง
อ่า
คือจริงๆมันมีลำดับการซื้อด้วยนะ แต่ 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 แต่ไม่เป็นไร
แต่มันก็อาจจะซับซ้อนไปหน่อย อันนี้เอาให้รู้จักก่อน
ใช่ แต่ถ้าให้แนะนำเร็วๆก็คืออยากให้เริ่มที่
อืม
Provident Fund ก่อน
อ่า
กบข.กองทุนครูเนี่ย
ครู
หมายถึงว่าสิทธิ์ของตัวเองก่อน ที่ไม่ต้องเดินไปซื้ออะ
อ่า เอาจากใกล้ตัวอ่า
เอาไปซื้อ อันเนี้ยต้องให้
อันนี้เป็นเทคนิค อ่ะ
เอ่อ ให้ให้ความสำคัญลำดับแรก
จะได้ไม่งง อืม อืม อืมอืม
ถ้าใส่ไหวใส่ไปเลย สิบห้าเปอร์เซ็นต์
เออ แล้วต้องดูก่อนไหมว่าเกินไม่เกินเออ
ว่าเกินไหมเออ ต้องดูด้วย เพราะว่าอย่างเงินเดือนเราเงินเดือนเราไม่น่าเกินอยู่แล้วห้าแสนอะ
เงินเดือนเยอะ โอเคโอเค ถ้าเงินเดือนเยอะก็ แต่คนเงินเดือนเยอะจริงๆก็แสดงว่ามีคนที่เขาเกินอะดิ
มี
เขาก็ไม่ซื้ออย่างอื่น
ก็อาจจะไม่ต้องซื้อเลยไง
สมมุติเขาแบบลงผิด Provident Fund เต็มที่ กบขเต็มที่ เต็มเปี่ยมปึ๊บ
เออ แล้วไม่ได้ดูด้วยนะว่า สมมติว่าเขาเกิน ห้าแสนไปแล้วสมมติ
อืมอืม อืม อืม
แล้วก็ โอ้ย เพื่อนโทรมาชวน
ดันไปซื้ออย่างอื่น
เฮ้ย
เขาบอกว่าลดหย่อนได้
เอาแล้วเออ ต้องลดหย่อนอีก
ต้องลดหย่อนอีก จริงๆคือ
ไม่ได้ไม่ได้ดูเลย
ไม่ได้แล้ว ไม่ได้แล้วเพราะว่าเงินเดือนเยอะ
ไปแล้ว อืม
แต่ก็ยังบอกว่าเงินเดือนเยอะ แต่เราก็ไม่ถึงก็ไม่ต้องกังวล เนอะ ก็อยากให้รู้จัก ทวนอีกที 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 หนึ่ง
กอช หนึ่งหมื่นสามพันสองร้อย เอส เอส เอฟ สามสิบเปอร์เซ็นต์ไม่เกินสองแสนอาร์
แต่ไม่เกิน ถูก
เอ็ม เอฟ สามสิบเปอร์เซ็นต์ไม่เกินห้าแสน
ไม่เกินห้าแสน เบี้ยประกันชีวิตแบบบำนาญ
บำนาญสิบห้าเปอร์เซ็นต์ไม่เกินสองแสนแล้วก็
อืม
Provident Fund กบข
กองทุนครู
ครูเอกชน
รวมกันอืม
สิบห้าเปอร์เซ็นต์ไม่เกินห้าแสน
อืม
ทั้งหมดไม่เกิน
ห้าแสน
เฮ้ยถ้าหวยงวดนี้มาทำไงอะ
ไม่มาหรอก ถ้าจะมาป่านนี้รวยไปหมดแล้ว
โอ้ย
ยืดกล้ามเนื้อก่อน
ยืดกล้ามเนื้อในคลิปว่ะ
นั่นแหละเพราะฉะนั้นไปดูนะจ๊ะ ไปดูให้ดี อย่าให้สับสนก้อนเงินกันปนไปปนมา แต่อย่างที่บอกวันนี้ห้าแสนก็ไม่ได้ไปรวมกับ อันก่อนหน้าที่เป็นประกันนะ
ใช่ไม่รวม
เออ เพราะฉะนั้น
มีแค่เบี้ยประกันบำนาญที่มีความก้ำกึ่ง
ไม่ต้องกังวลว่า โอ้ย ทำไมได้แค่ห้าแสนเองอะ โน มีอีกหลายอย่างที่จะช่วยคุณลดหย่อนได้นะจ๊ะเพียงว่าต้องรู้ให้ครบถ้วนเท่านั้นเอง
ใช่
เอาล่ะ แล้วก็หลังจากนี้มันมีอีกไหม จะมี part ที่สามไหม หรือว่าครบละ
อยากพูดไหม
ถ้า part ที่สามก็จะเป็นข้อมูลอื่นๆ เช่น การหักค่าใช้จ่ายส่วนตัว
อ่า
การหักเรื่องค่าใช้จ่ายในการดูแลบิดามารดา การไปซื้อของช็อปดีมีคืน
โอ้
การเอ่อบริจาคโรงพยาบาลวัดเวิร์ด
โรงพยาบาล
ใดๆ แต่เดี๋ยวดูก่อน ถ้าไม่มีอารมณ์ก็คือไม่ทำ เพราะว่าเป็นคนสวยเรื่องเยอะ ลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้ากับนานาหยิบตังค์เพราะใดๆในโลก
ล้วนหยิบตังค์ทั้งนั้นแหละค่ะ
ขอบคุณค่ะ ไป